ร้าน Legendz Shop ร้านบริการกด game pass ใหม่ รับกดผลปีศาจ Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ บริการกดเพชร Anime Dimension บริการกดเพชร All Star Tower Defense และยังมีบริการกด game pass Anime Fighter Simulator อีกทั้งยังมีบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server อีกด้วย ทางร้านยังมีบริการไก่ตัน พร้อมหมัดซูเปอร์ และดาบเรนโงคุ หากใครสนใจแล้วล่ะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิป หรือคุยกับทางเพจได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสามารถเจอเจอกันได้เวลาเดิมนะครับผมเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับผมนะก็จะมีคลิปพี่ให้ดูทุกๆวันเลยนะครับผมนะเวลาเที่ยงตรงนั่นเองนะครับผมนะเอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ห้า อันดับผลที่มีสกิล V cooldown ไวที่สุดนะครับผมนะไม่นับรวมถึงสกิล C หรือว่าผลไหนที่มันไม่มีสกิล V เนี่ยนะครับเราจะไม่พูดถึงเลยนะครับผมอาทิเช่นผลกิโรเป็นต้นนะครับผมนะฮะมีแค่สกิล C นะครับผมเราก็จะไม่นับนั่นเองนะครับผมนะฮะแบบนี้นะครับ โคตรอลังการนะครับผมนะสำหรับผลกิโลนะครับผมนะอันนี้ไม่ได้มารีวิวใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เลยครับผมนะฮะเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มอันดับที่ ห้า กันเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนผลก่อนละกันนะครับมาดูซิว่าผลไหนจะมีสกิล V cooldown ไวที่สุดนะครับผมไปกันเลยครับอันดับที่ห้านะครับผมผลที่มีสกิล V cooldown ไวที่สุดนั่นก็คือผลฟาลคอนนะครับผมนะเป็นผลที่ใครหลาย ๆ คนไม่เคยใช้หรือว่าไม่ใช้เลยนะครับผมนะต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับคือมันเป็นผลใหม่นะครับผมไม่ใหม่สินะครับผมมาหลายอัปเดตแล้วนะครับผมนะผลนี้ก็คือแบบให้ฟรียังเคืองนะครับผมนะผลนี้เนี่ยนะครับผมทางด้านของการ PvP เองก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับผมฟาร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับผมนะสำหรับผล Bird นะครับหรือว่าฟาลคอนนั่นเองนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าผลนี้จะมี cooldown เท่าไหร่นะครับผมนะให้ทายนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ต้องทายแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่ใช้สกิลให้ดูละกันนะครับผมนะกดไปที่ V เลยนะครับเอิมทำไมกดไม่ได้อ๋อลืมลืมมันต้องกดสกิล Z ก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราใช้สกิล Z กันก่อนเลยนะครับนี่นะครับผมนะแปลงร่างไม่ใช่สินะครับผมนะฮะไม่ใช่ไอ้มดแดงเออเดี๋ยวหามอนก่อนนะครับหรือว่าไม่ต้องใช้มอนใช้มอนดีกว่านะโอเคเดี๋ยวพี่สกิลใส่มอนเลยแล้วกันนะครับมาดูซิว่าจะมี cooldown เท่าไหร่นะครับผมไปเลยครับ โอ้ยผิดทางกันเหรอเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้มันก็วิ่งมาทางนี้นะฮะเหรอเออแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็ cooldown ไวอยู่นะทำไปเล่นนะครับผมนะเท่าที่พี่จับได้นะครับผมนะแต่พี่ไม่ได้มีตัวเลขขึ้นบนหน้าจอให้นะขออภัยด้วยนะครับผมนะพี่ใช้โทรศัพท์มือถือในการจับเวลานะครับดูเหมือนจะประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับผมในการใช้สกิลอีกรอบนึงนะครับผมนะ cooldown สิบห้า วินั่นเองนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับกดครับนี่นะครับผมนะโอเคผมเริ่ม cooldown แล้วนะฮะก็คือแบบไหลลงรัวๆเลยนะครับก็อาจจะคาดเคลื่อนนิดหน่อยนะที่ก็กดไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับแต่ผลอื่นที่ไม่ใช่ผลฟาลคอนเนี่ยนะครับผมนานกว่านี้เยอะนะครับผมบางอันเป็น สามสิบ วิเลยนะผลพาร์ทที่พี่ทดสอบดูเหมือนจะประมาณ ยี่สิบ วินะครับผมนะแต่ว่าผลฟาลคอนเนี่ยสิบห้า วินะครับไวสุดแล้วนะครับผมนะก็เลยอยู่อันดับที่ ห้า ไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ สี่ กันเลยนะครับว่ามันมี cooldown อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะฮะไปเลยครับอันดับที่สี่นะครับผมผลที่มีสกิล V cooldown ไวที่สุดนะครับผมได้แก่ผลฟีนิกซ์เดี๋ยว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 เออผลฟีนิกซ์มีปีกนกด้วยเหรออย่างงี้ไม่ใช่นะครับผมนะโอ้ยผิดคิวฮัลโหลเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนแป๊บนึงเอาใหม่ครับผมเอาใหม่เอาใหม่ผิดคิวไปหน่อยนะครับผมนะแหมลืมเอาปีกออกนะฮัลโหล ขำเลยนะครับผมนะอันดับที่สี่นะครับผมผลที่มีสกิล V cooldown ไวที่สุดนะครับผมนั่นก็คือผลฟีนิกซ์นั่นเองนะครับผมนะเป็นผลนกในตำนานนะครับผมเป็นผลสายโซออนนั่นเองนะครับเป็นผลที่ใครหลายๆคนก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมเป็นผลที่ในอัปเดตต่อไปจะมีตื่นนั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่ยังหาไม่ได้หรือยังไม่มีนะครับผมบอกเลยว่าให้รีบหานะครับเพราะว่าในอัปเดตต่อไปกำลังจะมาถึงไวๆนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าในอัปเดตต่อไปเนี่ยผลฟีนิกซ์ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับผมสกิลจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนนะครับแล้วก็อาจจะมีความสวยความแรงนะครับหรืออาจจะกดทีเดียวฮิวเต็มหลอดเลยอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผมนะก็ได้แค่มโนต่อไปนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมก็คือผลฟีนิกซ์เนี่ยนะครับผมมีสกิล V ที่ cooldown ไวมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมนะฮะถามว่าไวขนาดไหนนะครับผมนะพี่บอกก่อนอย่างนี้เลยนะครับว่าไวกว่าผลฟาลคอนแน่นอนนะครับผมนะฮะเฮ้ยผลตื่นเอ้ยไม่ใช่ผลตื่นผลเกิดนะครับน้องๆโอเคผมเดี๋ยวเรารีวิวกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปหานะครับผมนะโอเคผมก็คือสกิล V เนี่ยนะครับผมใช้ cooldown ทั้งหมดประมาณสี่วิเลยนะครับผมนะก็คือไวอีกประมาณ สามสี่ เท่าตัวเลยนะครับผมนะบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับผมไปดูกันเลยนะครับหลังจากกดใช้นะครับผมนับถอยหลังไปเลยสี่วินะครับผมนะฮะอย่างนี้นะครับนี่ฮะเห็นไหมไวมากๆนะครับผมนะ cooldown สี่วิเสร็จปุ๊บก็คือสามารถกดใช้อีกรอบนึงได้เลยนะครับผมนะแบบนี้นะครับผมนะฮะคือสามารถใช้ได้รัวๆเลยนะครับผมสำหรับผลฟีนิกซ์นะครับส่วนสกิลอื่นเราจะไม่พูดถึงนะครับแล้วก็ผลอื่นที่มีสกิล C เนี่ยเราจะไม่พูดถึงเลยเราจะพูดถึงแค่สกิล V เท่านั้นนะครับผมนะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับว่ามันไวจริงๆนะครับผมมาดูอีกรอบนึงนะฮะกดครับนี่นะครับผมนะคือเป็นราชานกอมตะนั่นเองนะครับผมนะฮะก็คือเพลิงสีฟ้านั่นเองนะครับ cooldown อยู่ที่ประมาณสี่วินะครับผมโดยประมาณนะครับผมถามว่าพี่รู้ได้ยังไงนะครับผมก็นั่งกดโทรศัพท์จับเวลาอยู่นะครับผมนะไม่รู้ได้ไงนะฮะ <laughs> เออนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปหาผลกันก่อนเลยนะครับผมนะพักเบรกไว้ก่อนนะครับผมอยู่ที่อันดับที่อะไหรนะที่สี่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพักเบรกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาผลแป๊บนึงนะเดี๋ยวใช้ผลประตูไปนะครับผมนะฮะเพราะว่าถ้าใช้ผลฟีนิกซ์ไปก็คงจะแบบอืมนะไกลมากๆนะครับผมนะเดี๋ยวหาก่อนละกันอยู่ไหนวะนี่นี่นี่อยู่นี่ครับผมนะอ่าได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราตรวจสอบเรดาร์แป๊บนึงนะครับไปทางนี้ใช่ไหมทางนี้ลดลดนะครับทางนี้เพิ่มไหมอ่าทางนี้ไม่เพิ่มไม่ลดนะครับแสดงว่าน่าจะทางนี้นะครับน่าจะเป็นเกาะร้อนเย็นนะครับผมไปที่ เออใช่โอ้โหจะตายจะตายโอ้ยเกือบไปนะครับผมนะโอ้ยเกือบตายครึ่งหลอดเลยนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับตามหลักมันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับผมนะไม่เกิดว่ะเฮ้ยน่าจะไปทางซ้ายมือนะครับทางนี้นะครับผลอะไรวะเอ้าไม่ใช่นะครับผมนะอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก็มีเกิดผลหนึ่งไม่ใช่หรอทำไมไม่มีนะครับผมนะตรงนี้หรือเปล่านะครับอันนี้มันเพิ่มหรือลดวะไม่ใช่นะครับตรงไหนวะมันน่าจะอยู่แถวๆนู้นหรือเปล่าน่าจะอยู่เกาะลาวาเนี่ยนะน่าจะเกาะอันนี้แหละเอ้ยเฮ้ยผลมังกรนะเหรอไม่ใช่ผลมังกรแดงอะดิอย่างเงี้ยเออนะ <laughs> โอ้ จี เอ็ม โคตรเกลือเลยนะครับน้องๆโอเคผมเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผมไปกันเลยฮะอันดับที่สามนะครับผมผลที่มีสกิล V cooldown ไวที่สุดนะครับผมนั่นก็คือผล rubber หรือว่าผลยางของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ผลนี้นะครับผมเป็นผลที่ไม่ค่อยมีคนใช้กันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอะไรนะครับหนึ่งนะครับผมมันไม่ใช่สายโรเกียนะครับผมสองก็คือมันไม่ผิวนะครับผมนะมีแต่ damage นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันสักนิดนึงนะครับผมมาดูซิว่าสกิล V จะมี cooldown อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะฮะหนึ่ง สอง สามกดครับอ่ายังไม่นับนะครับนับครับประมาณสองวินาทีนะครับผมนะฮะไว กว่าผลฟีนิกซ์ถึง สอง เท่าเลยนะครับผมนะผลฟีนิกซ์รู้สึกเหมือนจะ สี่ วินะครับผมนะแล้วก็ผล rubber หรือว่าผลยางเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สอง วินาทีด้วยกันนะครับผมนะก็ถือว่าไวมากๆเลยนะครับผมนะฮะลองคิดดูเล่นๆนะครับผมนะอันดับที่ สาม ยังเหลือแค่ สอง วิแล้วอันดับที่ หนึ่งกับอันดับที่สองเนี่ยจะเหลือกี่วินะครับผมน่าจะ ศูนย์จุดห้า อะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูอีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับผมนะคือกดใช้ปุ๊บนะครับสามารถรออีกประมาณ สอง วินะครับผมสามารถกดใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับนี่นะครับผมสามารถกดใช้ได้เรื่อยๆนะครับผมนะหลังจากที่เราใช้สกิล V ไปแล้วเนี่ยนะครับผมโดยเฉพาะผลยางนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดอะไรบ่อยๆนะครับผมนะก็คือใช้แล้วก็คือใช้เลยนะครับผมนะก็คือมันเพิ่มสมรรถภาพทางเพศทุยไม่ใช่นะครับผมมันเพิ่มสมรรถภาพทางกายภาพนะครับผมนะทำให้สกิลแรงขึ้นอะไรขึ้นด้วยนะครับผมนะแหมเพี้ยนนิดเดียวก็คือมันเพิ่มศักยภาพทางกายภาพนั่นเองนะครับผมนะทำให้เราเนี่ยนะครับผมสกิลไกลขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมนะทางด้านของผลยางนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปเลยนะครับมาดูซิว่าจะใช้กี่วินาทีในการใช้สกิลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับที่สองนะครับผมผลที่มีสกิล V cooldown ไวที่สุดนั่นก็คือผลพิษหรือว่าผลเวนอมของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นผลที่ใครหลายๆคนก็อยากได้นะครับผมแล้วก็เป็นผลที่ใครหลายๆคนก็ไม่ชอบเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะว่ามันแรงมากๆนะครับถ้ายืนแช่แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีแต่ตายกับตายนะครับผมเลือด สองหมื่น ก็ไม่พอนะครับผมนะต่อให้ สามหมื่น เลยนะครับผมนะตุเย่ตุเย่นะครับผมนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตุเย่เนี่ยนะครับผมใครเป็นคนนำเข้ามาในหัวพี่นะครับผมนะก็คือแบบตุเย่ตุเย่ <laughs> พูดแล้วติดเลยนะครับผมนะผลเวนอมนะครับผมเป็นผลที่ถูกแบนในการ PvP ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ test clan นะครับหรือว่าเป็นการ หนึ่ง หนึ่ง กันเนี่ยนะครับถ้าไม่รวมกับการล่าค่าหัวเนี่ยนะครับผลเวนอมเนี่ยถูกแบนแน่นอนนะครับผมนะแต่ถ้าการล่าค่าหัวเนี่ยคือใช้ผลอะไรก็ได้นะครับผมนะฮะผลนี้ถามว่ามันโกงไหมนะครับผมก็เข้าขั้นว่าโกงเลยนะครับผม โอ พี ด้วยนะครับผมนะระยะของสกิลก็โคตรกว้างนะครับผมนะสกิลก็ cooldown ไวไวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคผมกลับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะผลนี้นะครับผมมีสกิล V cooldown อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับพร้อมกดครับโอ้โหโคตรไวนะครับผมคุณผู้ชม <laughs> คือแบบไวมากนะคุณผู้ชมดีสังเกตดีๆนะสังเกตที่หลอดดีๆนะอ่ะหนึ่งสองสามกดนี่ฮะ cooldown โอ้ย โคตรไวฮะเท่าที่พี่จับเวลาได้ในโทรศัพท์พี่ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง วินาทีนะครับเอาไว้หนีก็ได้หรือว่าไว้หลบสกิลก็ได้นะครับผมก็ถือว่า cooldown ไวมากๆเลยเนาะเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง วินาทีเองนะครับผมนะก็ถือว่าไวมากๆนะครับคิดดูนะฮะว่าอันดับที่สองยัง หนึ่งจุดสอง วิแล้วอันดับที่หนึ่งเนี่ยมันจะเท่าไหร่กันเชียวนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมนะว่าอันดับที่หนึ่งจะมี cooldown อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับสกิล V นะฮะไปกันเลยครับอันดับที่หนึ่งนะครับผมผลที่มีสกิล V cooldown ไวที่สุดนั่นก็คือผลมังกือเฮ้ยมังกรถูกแล้วนะครับผมเล่นมุกอะไรของพี่นะฮัลโหลเออนะฮะผลมังกรครับผมเป็นผลที่มีสกิล V cooldown ไวที่สุดแล้วนะครับผมเท่าที่พี่วัดมาหรือตรวจจับได้เนี่ยนะครับผมนะไวขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับฟังกันนะครับผมเดี๋ยวขอพูดถึงเกี่ยวกับผลมังกรสักนิดนึงละกันนะครับผลมังกรนะครับผมเป็นผลที่ PvP ดีมากในระดับหนึ่งเลยนะครับผมต้องพูดอย่างนี้นะครับน่าจะติดหนึ่งในห้าหรือหนึ่งในสามเลยนะครับผมนะเป็นผลที่มี damage แรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงเกี่ยวกับสกิล V กันบ้างนะครับในรอบที่แล้วเนี่ยนะครับผลพิษทำไปได้ หนึ่งจุดสอง วินาทีนะครับผมมาดูซิว่ามังกรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมไปดูกันเลยนะครับมาฮะพร้อมครับแปลงร่างนะครับผมนะ cooldown หุ้ยโคตรไวเดี๋ยวนะฮะ เฮ้ยไวจริงนะครับผมพี่กดไม่ทันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอกดอีกรอบนึงนะคือเร็วจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะขอลองอีกรอบนะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยไวมากคุณผู้ชมไวมากไวมากเฮ้ยผลมังกรโคตรเร็วอะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าพี่กดไปเท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่ง วิฮัลโหลเฮ้ยเร็วกว่าผลพิษอีกอะฮัลโหลโอเคผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะเอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะโอเคผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าจ้า